ดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ด น้ำยาเร่งรากไว้ถ้าใช้เนาะค่ะใช้กันโดนๆเนาะค่ะสิมีอุปกรณ์เนาะค่ะมีไข่กะปิ เอ็มร้อยชูรสเนาะค่ะ เดี๋ยวผสมกันเลยกันเลยเนาะค่ะรับชมกันเลยค่ะ ใส่พอเป็นผู้เฮ็ดเนาะค่ะ อ่าพอ เฮ็ดไว้ถ้าใช้เนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้แล้วมันเบิดเนาะค่ะ เฮ็ดไว้อีก เฮ็ดไว้ถ้าใช้อีกต่อไปเนาะค่ะ โอ้มีดมีด ใส่ชูรสลงไป ใส่กะปิใส่ไข่ไข่สองหน่วยนะคะ กะปิหนึ่งช้อน ชูรสหนึ่งช้อน กับเอ็มร้อยหนึ่งขวดเนาะค่ะ มือมืนติ
คือเปิดบ่ออก ฉีดดอกบักเขียบ
เฮ็ดเฮ็ดไว้ใช้เนาะค่ะ เอาหยังก่อน
ฉีดดอกบักเขียบมัน บักเขียบเป็นดอกนะ
นั่นล่ะเอาขีด มันเบิดไหมที่เฮ็ดไว้
หาขวดใหม่มาใส่ไว้ด้วยมันบ่หมดเด้อ
หลายขวดติ
หลายกว่าเก่าเลย อืม
มันละลายไปล่ะ
ได้บ่ทันครับ
เนาะตีแห้งๆเลยแหม <laughs> ตีคือตีไข่นั่นแหม
เฮ็ด คันเฮ็ดแรงมันเพิ่นเฟียดออก
เออ
เฟียดนี่มันเฟียดเทื่อหนึ่งแล้วนะ
<laughs> เหี่ยถิ้มแล้วติ แต่ว่าเราใส่ขวดเขย่าเลยก็ได้เดะเนาะ
ได้คือกัน อืม
อันละร้อย
อิหยัง
เขาเอามาให้อยู่เรือน
อือเตะขวดเขย่าเลยเด็ด เตะจั่งใด
ได้บ่ บ่มีกล้วยเนาะ
อืม
ใส่กวดนี่ก็เบิดแล้วมั้งพอ
หมด
เขย่าเลยเนาะ
อืม
เทโลด
ถือว่า
เออ อืมเนาะค่ะ เขย่าเลย มันนานละลายโพด บ่เป็นหยังหมักไว้ในนี่ล่ะ เวลาใช้เราก็เอาออกมาใช้เนาะค่ะ ใช้เทื่อละหน่อย แต่ว่าเห็นผลไวอีหลีค่ะ จั่งเอาตอนต้นบักนาวนี่ คราวเดียวออกรากเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้นี่ใช้ได้ ได้ใช้โดนคัก นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็มีให้เบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะ คันผู้ใดมักก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมเนาะค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ